เรื่องการเมืองที่น่าสนใจวันนี้วันนี้จับตามองค่ะ คุณกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้า จะร่วมแถลงข่าว ประเด็นทางด้านของการเมือง ร่วมกับคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภค่ะ
โอ้นี่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาก็คนก็ โอ๊ยฮือฮากันเลย
ฮือฮาเหมือนกันนะฮือฮาเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะจับมือกันทั้งสองพรรคลุยเลือกตั้งหรือเปล่านะคะเมื่อวานนี้คุณเยาวภาบูรพลชัยค่ะโฆษกพรรคชาติพัฒนาและคุณแสนยากรสิงห์วีรธรรมโฆษกของพรรคกล้าได้แจ้งยังสื่อมวลชนตรงกันนะคะว่าพรรคชาติพัฒนาขอเรียนให้ทราบว่านายสุวัจน์
นะ
ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนาและนายกรณ์ จาติกวณิชหัวหน้าพรรคกล้าจะร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ค่ะสองกันยายนนะคะซึ่งก็น่าจับตาว่าการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นการเปิดตัวทำงานทางการเมืองร่วมกันของสองพรรคเพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตเศรษฐกิจและการเมืองหรือเปล่า
สถานที่เนี่ยนะครับตามที่เขาให้ข่าวมาเนี่ยนะบ้านเลขที่สามสามสามราชวิถีเนี่ยนะบ้าน คุณสุวัจน์
อ
ลิปตพัลลืภนะ
มค่ะค่ะ
อันนี้ก็อันนี้น่าสนใจคือคือประเด็นที่คนมองกันเนี่ยว่า ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากทิศทางของกฎหมายลูกนะครับจากหารห้าร้อย มาเป็น
หารร้อย
หารร้อยพอหารร้อยปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะอย่างที่เราทราบกันดีคือ
ค่ะ
ในส่วนของบัญชีรายชื่อเนี่ย ถ้าจะได้หนึ่งคนเนี่ยโอ้โหคุณต้องได้คะแนนเสียงเนี่ย
สามแสน
นะ สามแสนกว่า
กว่า
นะครับแต่ถ้าหารห้าร้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ลดลงมา
ก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นกว่าก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคเล็ก
ค่ะ
เหนื่อยพรรคกล้าเองนะตอนนี้ยังไม่มีสสได้มือเป็นพรรคใหม่นะ
อืม อืม
ก็ก็เอาละ มีความสุ่มเสี่ยงนะพูดง่ายๆต้องออกแรงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายพรรคเนี่ยก็เริ่มมีแนวแบบนี้นะพรรคระดับเล็กระดับกลางเนี่ยก็หันไปดูว่าใครพอจะมาคุยกันได้พอใครพอจะมาร่วมงานกันได้
ค่ะ อืม
นะก็เลยทาบทามกันดูเพราะว่าถ้าดูจากข่าวเนี่ยนะครับ คนให้ข่าวนี้ก็ระดับโฆษกพรรคของทั้งสองพรรค
โฆษกพรรคใช่ค่ะอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการเลย
ค่ะ
นะครับนั่นก็แปลว่า มันไม่น่าจะเป็นการแค่ว่าคุณสุวัจน์คุณกรณ์แถลงข่าวว่าเราได้ร่วมวิเคราะห์สังคมร่วมกันแล้วก็มีความห่วงใยอะไร ขึ้นต้นอาจจะเป็นแบบนี้แต่ปลายทางเนี่ยมันต้องมีรูปธรรมของความร่วมมือ
อืมอืม
นะครับ เช่น เรื่องของการควบรวมพรรค
ค่ะ
นะควบรวมนี้คนเนี่ยคนอ่านข่าวเนี่ยเขาไปไกลแล้วคุณอธิยาเขาตั้งชื่อกันแล้ว
เหรอชื่ออะไรคะ
หมายถึงว่า คนอ่านข่าวเขาตั้งกันเองนะเขาก็เอากล้ากับชาติพัฒนามาผสมกัน
เป็นอะไร
กล้าพัฒนาชาติ กล้าชาติพัฒนาหรือ
<laughs>
ชาติ พัฒนากล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผสม ตรงนั้นไปอยู่ตรงหัวนั้นไปอยู่ตรงท้ายนะ
เออเออ
แล้วเดี๋ยวรอฟัง
รอฟังรอฟัง
วันนี้ วันนี้สิบโมงครึ่งนะบ้านคุณสุวัจน์นักข่าวคงเต็มแหละนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะพรรคกล้าเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเปิดตัวมาทีมงานส่วนหนึ่ง ไปอยู่พรรคสร้างอนาคตไทย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะ
ก็รอดูนะคะ วันนี้แล้วก็จะมีการแถลงข่าวนะคะ
แม้พูดถึงพรรคสร้างอนาคตไทยนิดนึงได้ไหมคุณนันทิยา
ค่ะ
ขอละกัน
ค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยก็มีมีระดับ รองหัวหน้าพรรค มีประเด็นอยู่
ค่ะ
นะมีประเด็นอยู่กับ คนในโซเชียลอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นคุณสุรนันท์ใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอไปแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกคุณธันวาไกรฤกษ์
อืมอืมอืมค่ะ
โฆษกพรรค ไอ้ประเด็นเรื่องไปกินบะหมี่โชว์อะไรนั่นนะนะ คุณสุรนันท์โพสต์สลิมและบอกว่า
อืม
กินสลิมแต่ไม่ได้เป็นสลิมก็
อืม
สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรว่าจะโพสต์เพื่อ
อืม
ให้คนกลุ่มหนึ่งด่าทำไมอะไรทำนองนี้นะ
อืมอืม